สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่โรบี้กับซ่อง Double God นะครับผม ซ่องนี้ที่มีไว้แจกโค้ดนะครับผมแล้วก็กิจกรรมแจกเพชรแจกตัวละครแล้วก็ แจกบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับผมถ้าใครไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆจากพี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามดูคลิปให้จบแล้วก็กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับผม อ่ะก่อนที่เราจะใส่โค้ดกันนี่พี่ขอแวะดู lucky ตู้ Lucky Royale ก่อนนะครับผม แก๊งมังกรนะครับผมอ่ะ skin ปืนก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม โอ้โหยังสวยเลยเป็น dragon นะครับผม แล้วก็ เอ เค นะครับผม เอ เค dragon ดาโคเป็นสีฟ้า ตัวเมื่อกี้เป็นสีเขียวยังสวย แล้วก็ซุด อ่าชุดนี้ก็เป็นตัวมาใหม่เนาะ เมื่อกี้อ่าคลิปที่แล้วเราดูอ่าเป็นตัวผู้ชายไปคลิปนี้เราเห็นตัวผู้หญิงก็สวยนะครับผม แต่ตัวผู้ชายเท่กว่าอืม อย่างชอบ แกงมังกรซ้อนลายคืออะไรแกงมังกรซ้อนลาย ไม่เห็นอะไรขึ้นมาเลย <laughs> อะไรเนี่ยให้เราสุ่มเอาซุดเหรอ สุ่มเอาซุดเหรออ่าดูดูดูรางวัลก่อน อ๋อ เป็นสูตรลายมังกรแบบนี้ โอเคก็สวยอยู่นะ ยังแจ่ม เรามาดู Diamond Royale กัน ก็ยังเป็นท่านี้เหมือนเดิมนะครับผม ยังสวย skin ปืนนี้ก็ยังเหมือนเดิม ตัวตัวบัตรกำหนดเวลามีสองบัตรนะครับผม ก็เหลือสี่สิบสี่วัน นานเลยแหละ เรามาดูโกกัน โกก็ยังชุด ตัวเดิมเหมือนเดิมนะครับผม ก็ยังไม่มีชุดใหม่มานะครับ นึกว่าจะมีชุดใหม่มาให้กดสุ่มแลกเล่นเนาะ ตู้ Lucky Royale ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม สำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนโค้ดนี่พี่จะปักหมุดลงด้านล่างนะครับผม ใครที่เข้ามาดูแล้วก็โค้ดพี่ไปใส่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย